วันนี้ผมพาท่านผู้ชมเนี่ยมาร้านคัตนัสตรงสาทรครับ แต่ที่สำคัญคืออันนี้แหละเนี่ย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 
ใช่อันนี้เป็นพริกขี้หนูลมควันค่ะ
แค่นี้เผ็ดแล้วเหรอ
เผ็ดแล้วค่ะเชฟ
แสดงว่าพริกนี่มันโหดนะ โหดกับผมอีก
เชฟเส้นได้เลยค่ะ
เส้นเลยเหรอ
ได้เลยค่ะ ฉุนเข้าคอเลยค่ะ
พริกใช่ไหม
<laughs> ใช่
โอ้โหโหดโหดโหดเอาละนี่เลยครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการยอดเชฟไทยเช่นเคยนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบโมงเช้านะครับทาง YouTube กับ Facebook ครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมเนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่มาร้านคัตนัสตรงสาทรครับแล้วก็เรากำลังอยู่กับนี่ครับคุณพุทธครับเจ้าของร้านคุณพุทธสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรดีครับ
เป็นสปาเกตตี้หรือว่า Angel Hair เส้น Angel Hair ผัดเบคอนค่ะ
โอเคธีมเราเนี่ยก็คือว่าเปลี่ยนเส้นได้
เปลี่ยนเส้นได้
เห็นไหมวันนี้เราทำ Angel Hair
เป็นสปาเกตตี้ก็ได้หรือว่าจะเป็น Angel Hair ใช่
สปาเกตตี้หรือว่าเฟตตูชินี่อะไรได้หมดเลยแต่เราจะทำเป็นนี่มีส่วนผสมอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ ก็จะมีพวกใบโหระพาไทยนะคะ แล้วก็มะใช่
ใบโหระพา
เส้น Angel Hair ค่ะ เบคอน
เบคอน
แล้วก็ตัว olive จริงๆใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่
olive แล้วแต่เนาะ
ใช่ แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อหอมแขก
สำคัญคือ หอมแขกที่เราต้องสับๆหน่อยใช่ไหมครับอืม
สับ ให้มีความหวานในสปาเกตตี้เป็นกระเทียมค่ะสไลด์แล้วก็เอาไปแช่ในน้ำมันนิดนึง
นี่คือ กระเทียมสไลด์ แล้วอยู่ในน้ำมันน้ำมันอะไรอะคุณพุทธ
ใช่ น้ำมันพืชปกติได้เลยค่ะใช่
น้ำมันพืชปกติอันนี้คือ
อันนี้เป็นมะเขือเทศเชอรี่
แต่เราใช้แบบผ่าครึ่งเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นไวน์
โอเคนี่ล่ะ โอ้มีไวน์
หรือจะใส่น้ำส้มสายชูก็ได้
อ๋อนิดหน่อยเนาะอ่าโอเคแต่ที่สำคัญคืออันนี้แหละเนี่ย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 
แต่นิดหน่อยค่ะใช่ค่ะ ใช่ อันนี้เป็นพริกขี้หนูลมควันค่ะ
นี่พริกขี้หนูลมควันเอ๊ะมันเป็นลมที่ไหนอะคุณพุทธ
เชียงใหม่ค่ะเชฟ ไปเอาจาก
ตัวนี้มาจากเชียงใหม่เลยนะ
ใช่ใช่เป็นพริกขี้หนูที่เอามาจากเชียงใหม่
เป็น เรียกว่าเป็นวัตถุดิบของประเทศไทยเรานี่แหละนะทั้งหมดนี่แหละ
ใช่ค่ะที่เชียงใหม่เขาจะเก็บพริกแล้วเหมือนฤดูหนาวเขาจะปลูกพริกกันไม่ได้เขาก็จะเอาไปลมควันเก็บเป็นรักษาไว้ช่วยช่วงหน้าหนาว
คือได้เห็นนี่ก็เหมือนกับมันจะแซ่บเต็มที่นะมันเผ็ดนะเผ็ดไหม
ใช่เผ็ดเผ็ดมากค่ะ
โอ้
แต่มันจะช่วยให้รสสปาเกตตี้หรือว่าจานของเราไม่เลี่ยนแล้วก็มีความหอม
ไม่เลี่ยน
smoky นิดนึงค่ะ
อ่า โอเคทีนี้ไวน์หรือน้ำส้มสายชูแต่วันนี้เราใช้ไวน์
ใช่ค่ะใช้ไวน์
นะจากนั้นเสร็จแล้วมี
มีน้ำตาลเกลือพริกไทยค่ะ
น้ำตาล เกลือ พริกไทยข้อสำคัญคือนี่นี่เราเห็นนี่ มันให้กลิ่นด้วยนะให้ความกรอบด้วยนะคือเบคอน
ใช่ค่ะเราก็จะใช้เป็นหั่นแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้มีความกรอบๆหรือ
อืม เล็กก็ได้หรือว่าจะเป็นชิ้นที่ให
ใช่
ญ่ๆหน่อยตามชอบ
ใช่ใช่ค่ะ
นะเคี้ยวแล้วมันจะเจอก็ได้เหมือนกัน โอเคอันนี้คือเราเรียกว่า เมนูนี้คือ
สปาเกตตี้หรือ Angel Hair เบคอนพริกกระเทียม
ผัดเบคอนพริกกระเทียมเนี่ยเป็น
พริกกระเทียมใช่
Angel Hair วันนี้แต่วันนี้มันมันดูสึกว่าให้เป็น
ค่ะ
insert ไว้
ใช่
เราทำสดให้เห็นดีกว่านะ
เราเราต้มเลยค่ะ
นี่ต้มเลยอยู่ไหนเส้นน่ะคุณพุทธ
ได้เลยค่ะ เส้นอยู่นี่เลยค่ะ
ให้ผมทำอะไรได้บอกนะ
ได้ค่ะ
นี่ไหม
อันนี้ลงได้เลยค่ะ
ลงได้เลย
เอาเบคอนลงจี่ได้เลยค่ะใช่ค่ะ
เบคอนครับ หมดเลยนะ เราเราใส่ชุดนี้แล้วเราไม่หยิบกระทะมันดูกระไรอยู่นะ โอเคเส้นต้มประมาณเท่าไหร่เป็น Angel hair
เส้นต้มประมาณสองนาทีค่ะ
ในเส้นต้องใส่น้ำใน
ฝากกดนะคะเชฟ
ฮะไอ้นี่เหรอ
กดอันนั้นเลยค่ะใช่ค่ะ
โอเคสองนาทีทีนี้เราใส่ในนี้มีน้ำเดือดแล้วเราใส่เกลือใส่อะไรไหม
เอ่อ ใส่เกลือนิดนึงค่ะในน้ำเดือด
อ๋อ
ใช่
ใส่เกลือในน้ำนะครับไม่ต้องใส่เนยใส่อะไรนะใส่น้ำมันไหม
ใช่ ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่เลยนะครับใส่แต่เกลือต้มสองนาทีเป็น Angel Hair แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้เส้นอื่น
ค่ะ
อาจจะต้องเพิ่มเวลามากขึ้นก็ดูใน
ใช่แล้วแต่ในแพ็กเกจของ
ในแพ็กเกจ
สปาเกตตี้ได้เลยค่ะ
นะในในห่อที่เราซื้อมานั่นแหละ
อันนี้เราก็จะเอิ่มผัดให้มัน
แตกมันไหม
แตกมันแล้วก็กรอบใช่
แล้วกรอบแล้วก็กรอบก็อาศัยความเหลืองเขาด้วย
ก่อนที่เราจะเอาลงไปผัดในสปาเกตตี้ค่ะ
อืมกินเบคอนก็กินใจแล้ว แต่ Angel Hair เนี่ยถ้าเราไม่ al dente หน่อยมันก็จะแฉะเกินไปไม่อร่อยนะ
ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆนะครับท่านผู้ชมเวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยถ้าท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับรายการเนี่ยรายการก็จะโผล่เครื่องปรุงทั้งหมดก่อนล่วงหน้าแล้วท่านผู้ชมก็มาเตรียมไว้แบบนี้
ค่ะ
แล้วก็มาปรุงพร้อมกันเที่ยงเป็นมื้อกลางวันได้เลย นะหรือถ้า ถ้าไม่อยากผัดมาที่คุณพุทธเลยคัดนาตรงสาทรนี่เลย
ใช่มาที่ร้านคาสนัสมีเมนูนี้เหมือนกันค่ะ
มาที่ร้านเลยครับ ร้านสวยร้านสวยร้านเหมาะมีที่จอดรถดี แจ๋วเลยไม่ต้องกลัว
ถ้าใครไม่ชอบเบคอนก็เปลี่ยนเป็นปลาเค็มก็ได้ค่ะ
เอาปลาเค็มได้ด้วย
ใช่
ถ้าถามผมนะผมเอาปลาเค็มใส่ไปนิดนึงด้วย
<laughs>
ได้กินเบคอนแล้วก็มีกลิ่นปลาเค็มแบบไทยด้วยนะอืม
ใช่ค่ะ
อ่าผมขอเจียวหน่อย
แต่เดี๋ยวเราจะ
สลับไหม
สลับเป็นจะผัดนี้เพื่อเอาไปผัดค่ะ
โอเคแล้วเบคอนอีกหน่อยไหมหรือ
เดี๋ยวก็ลงมา อีกหน่อยค่ะ
โอเค
ใช้ว่ามันลงมาตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ
ได้เรา
เดี๋ยว
อ้าวตืดแล้วเส้นก่อน
อืม
อืม เดี๋ยวคุณพุทธ แต่ถ้าจะ
ได้แล้วค่ะเชฟเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดตรงนี้ต่อ
ได้แล้ว อ่ะโอเค ผมอ้อมหน่อยงั้นอ่ะ
ได้ค่ะ ได้
ผมยังคั่วๆไว้หน่อยนะเนี้ย
เราจะเริ่มผัดตัว Angel Hair ด้วยกระเทียมนะคะ
ใส่อะไรบ้าง กระตั้งกระทะแล้วใส่กระเทียม
ใช่
อ่า
กระเทียม
เหมือนเหมือนกับสไตล์ผมเหมือนกันนะไม่ยอมให้กระทะร้อนเราผัดเพราะเดี๋ยวไหม้
หอมแดง ใช่
กระทะร้อนปุ๊บใส่พวกนี้ไปไหม้เลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออพริกด้วย
กระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกนิดนึงค่ะ
โอ้โห
แล้วแต่ความชอบของความเผ็ดได้เลยค่ะ
แค่นี้เผ็ดแล้วเหรอ
เผ็ดแล้วค่ะเชฟ
เหรอ แสดงว่าพริกนี้มันโหดนะ
อืม
โหดกับผมอีก อ่าโอเคเอ๊ะจริงๆน้ำมันกระเทียมเอ้ยน้ำมันอันนี้ก็หอมนะ
น้ำมันเบคอนใช้ได้เหมือนกันค่ะใช่
ใช้ได้เหมือนกันนะอืม แต่ท่านผู้ชมเนี่ยน้ำมันเบคอนเวลาเราเจียวไว้เนี่ยไม่ต้องมาเจียว แบบนี้ก็ได้นะเจียวล่วงหน้าไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
ก็ได้เหมือนกันนะแล้วใช้น้ำมันเขาเนี่ยเอามาผัดก็หอมดี
ใช่เราจะลงเครื่องปรุงนิดนึงก่อนผัดสปาเกตตี้นิดนึงค่ะ
อืม อ๋อเหรอ โอเค
มีน้ำตาลนะคะแล้วก็
น้ำ น้ำตาลพริกไทย
พริกไทยนิดนึงค่ะเกลือ
อืม
เกลือไม่ต้องเยอะมากเพราะเบคอนเราเค็มอยู่แล้วค่ะ
อ่าเรามีความเค็มจากเบคอนอยู่
ใช่ ใช่
อ่าโอเค อ่าเหลืองพอดีนะผมว่าเนี่ย
ค่ะ ไฟไม่ต้องร้อนมากนะคะ เราไม่อยากให้กระเทียมเราไหม้
นี่แหละสำคัญครับ
มากขึ้น
เพราะว่าเอาความเป็นจริงแล้วถ้าร้อนมากมันมีน้ำตาลเมื่อกี้
ใช่
อ่ามันก็จะส่งส่งส่งสีได้ ส่งสีไม่ได้ส่งเสียง
ใส่ผักที่เราอยากที่เราใช้ได้หมดเลยค่ะตอนนี้
มะเขือเทศ
มะเขือเทศใช่
olive อ่าที่เราใส่
ใช่ แล้วก็เส้นได้เลยค่ะ
เส้นเลยเหรอ
ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราใส่ไวน์นิดนึงค่ะ เพิ่ม
โอ้ โอ้อันนี้ อร่อยเนี่ยครับ เพราะอย่างน้อยไวน์เนี่ยไปทำให้ทุกอย่างกลมกล่อมรวมกันทั้งเส้นทั้งกระทะที่มันถูกผัดแล้วมีกลิ่นหอมอยู่แล้ว
ใช่ เชฟลงเบคอนได้เลยค่ะ
นะลงเบคอนเลย
ใช่
เดี๋ยวเราไม่เอาน้ำมันแล้วนะ
ไม่เอาค่ะ ครึ่งหนึ่งก็พอค่ะเชฟ เดี๋ยวเค็ม เราเอาไปโรยทีหลังได้ค่ะ
อ่ะโอเค อ่าอันนี้สำคัญอย่างหนึ่งคือถ้าเราใส่ไวน์เนี่ยเส้นจ้อง al dente สองนาทีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าเส้นสุกมากเกินไปเราไปใส่ไวน์เนี่ยกลายเป็นเส้นเละไปหมดนะ
ไม่ได้ค่ะเชฟ
ไม่ได้นะต้องระวังนิดนึงนะครับตรงนี้ครับสองนาทีเป๊ะเท่านั้นพอครับแล้วเราก็ผัดแล้วเอามาใส่ไวน์ตรงนี้
ใช่ แล้วก็ ใช่
อร่อยแน่เลย
ก็ใส่โหระพาได้เลยค่ะ
อันนี้เราใส่หมดแล้วนะ
ตอนจบ ใช่ค่ะ
ขยับนี้นี่ใส่หมดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ปรุงรสอีกไหมอ่ะลองชิมไหม
ปรุงรสอีกนิดนึงได้ค่ะเชฟ
ชิมนะชิมหน่อยผมเตรียมนี้ไว้ให้ เอ๊ะหน้าตาดีนะดู light ดูเบาดู
เบาๆไม่ใช่เราจะไม่ใส่เนยค่ะเชฟ
สบายๆนะเออ อ่า
ลูกค้าที่นี่ไม่ชอบเนย
เห็นไหม ใช่ไหม
เป็นอาหารฝรั่งที่ไม่ค่อยชอบเนย
เออโอเคไหม
เดี๋ยวขอชิม
ชิมนิดนึงชิมนิดนึง เผื่อเราจะต้อง
ขอตัดเกลือนิดนึงค่ะ
เกลือโอเคคุณพุทธใช้เกลืออะไรเกลือ
ใช้ใช้ดอกเกลือบ้านๆเลยค่ะดอกเกลือ
บ้านๆแล้วนี่เลย ใช้ดอกเกลือเรานะโอ้ไม่บ้านแล้วนะดอกเกลือนะท่านผู้ชมครับเราใช้ดอกเกลือนะเพราะว่าเราจะได้ความเค็มที่ละเมียดกว่าก่ว่าเกลือเกลือไทยธรรมดาหรือเกลือโต๊ะธรรมดานะ
<laughs> ใช ถ้าคนไทยชอบหวานก็
โรยน้ำตาลได้
น้ำตาลได้อีกนิดนึงค่ะใช่
อ่าโอเคแต่สีก็ดีแล้วนะมีทั้งสีแดงมีทั้งสีดำมีทั้งสีเขียว
ใช่ ใช่
แล้วก็อยู่ในจานนี้
โอเค เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วอ่ะ
เราก็จัดใส่จานเลยค่ะ
จัดใส่จานเลย ใส่จานนี่ก็โรยโรยโรย เป็น นะโอเค ใบเขียวๆสักใบหนึ่งไหม นะ
ฉุนเข้าคอเลยค่ะ
พริกใช่ไหม พริกใช่ไหม
<laughs> ใช่
โอ้โหโหดโหดโหดเอาละนี่เลยครับท่านผู้ชมครับเป็น
เป็น แองเจิลแฮร์ผัดเบคอนพริกกระเทียมค่ะ
แองเจิลแฮร์ผัดเบคอนพริกกระเทียมนะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับสักครู่ครับเดี๋ยวมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับนี่เลยครับ อ่าท่านผู้ชมครับผมมานั่งเท่อยู่ตรงนี้กับคุณพุทธเลยเนี่ยเมื่อกี้ลงครัวผัดกันไฟแลบเลยเรียกว่าหอมมากๆเลยนะเราต้องชิมครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตท่านผู้ชมชิมก่อนแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเป็นยังไงคุณพุทธชิมหน่อยสิช่วยกันเยอะหน่อยนะเส้นมันต้องเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
ค่ะ
มันต้องแบบ นะแต่ยังไม่อยากได้เส้นอย่างเดียวอ่ะ
ทานคู่กับเบคอนโหระพาค่ะ
ใช่นี่ คุณพุทธนำไปก่อน
เป็นยังไงบ้างคะเชฟ
หยดเต็มปาก
มีความ smoky ของพริกและเบคอน
แต่ว่าความเค็มความหอม
อืม
นะผมว่ารสชาติของความเป็นไทยยังอยู่ที่มีสามรส
ค่ะ
ก็คือเค็มมีน้ำตาลใส่แล้วก็มีเปรี้ยวจากไวน์หรือน้ำส้มยังอยู่นะครับความเป็นไทยยังอยู่และความเป็นไทยพิเศษอีกอย่างนึงเนี่ยตอนนี้เริ่มรู้สึกคือพริกแล้วก็ใบโหระพาเบคอนกับพริกเนี่ยเบคอนให้
ค่ะ ใช่
smoky smoky หน่อยแล้วก็เป็นเป็นเออเป็นพริกที่ลมควันอันนี้คุณพุทธได้เข้าใจหน่อยพริกที่เลือกมาเนี่ย
เป็นพริกลมควันด้วย ได้เลยค่ะ
เป็นพริกขี้หนูที่บอกลมควันเนี่ยคุณพุทธไปเจอมายังไง
ใช่ พุทธพอดีพุทธไปเดินป่าค่ะแล้วไปเจอพอดีมีเพื่อนอยู่เชียงใหม่เขาก็เลยแนะนำว่าเนี่ยหมู่บ้านเนี้ยมีพริกที่เขาเก็บรักษาของเขาเองใช่เราก็เลยไปลองขอเขามาชิม
อื ม ทางเหนือทางเหนือ
ใช่ไปที่เชียงใหม่
บุกป่าไปทางเหนือเชียงใหม่
ใช่ค่ะเราก็เลยสั่งกับเขาประจำเป็นพริก
ไปเจอหมู่บ้านที่ทำพริกนี้ซึ่งเห็นบอกว่าเวลาทำเนี่ยมันมี
ใช่ค่ะ
season เดียวของปีเขาจะต้องเก็บ
ใช่ ใช่ค่ะเป็นหน้าหนาวเขาจะพริกเขาจะชื้นไม่ได้เขาก็จะต้องเอาพริกไปตากแห้งแล้วก็ลมควันเพื่อเก็บรักษาไว้
ใช่ไหม อ่า ตากแล้วก็ลมควันแล้วก็ เลยเห็นบอกว่าซังข้าวซังฟางอะไรก็เอามาลม
ใช่ใช่ค่ะ
มาลมก่อนให้พริกมีกลิ่นหอมมากขึ้นครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เป็นกลิ่นไอของความเป็นไทยจริงๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ความเผ็ดร้อนจัดจ้านกับความเป็นไทยนี่แหละครับท่านผู้ชมครับที่ผมพามาร้านคัสนัสก็เพราะว่าใช้วัตถุดิบไทยที่ทำเป็นอาหารยุโรป
ใช่ เบคอนเราก็เป็นหมูไทยนะคะเชฟ
ที่ผลิตในเมืองไทยหมูไทยทำ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าก็คือว่าไม่ได้หนีไปไหนเลยนะเงินตราก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละเรียกว่าทำให้เมืองไทยยกฐานะอาหารขึ้นมาอีกระดับหนึ่งทีเดียว
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่ได้ทิ้งความเป็นของเขาความเป็นเส้นของเขาแต่ว่าได้กลิ่นไอของความเป็นไทยนี่แหละครับคือคัตนัสท่านผู้ชมครับผมออกเสียงถูกไหมนี่จะจบแล้วเนี่ย
ค่ะ ใช่ คาสนัสค่ะ
ชื่อคัสนัสนะ เค เอ เอส นะ
ค่ะ
เราทิ้งท้ายไว้อย่างนี้ดีกว่าว่าเราจะมีเมนูพิเศษคุณพุทธที่จะเสนอให้ท่านผู้ชมบอกผมแล้วกันผมจะพาท่านผู้ชมมาเยือนเองแล้วก็มาดูอาหารเรียกว่าทวิชไทย
ค่ะ ได้เลยค่ะ กลับมาที่นี่อีกครั้งได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ยังไม่ทิ้งกลิ่นไอความเป็นไทยของวัตถุดิบไทยแบบนี้แหละครับกับรายการยอดเชฟไทยแบบนี้ท่านผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe กระดิ่งกริ๊งกริ๊งอะไรก็กดกันไป
อืม
แล้วเราก็จะมาพบกับสิ่งดีๆแบบนี้เรียกว่าได้ทั้งความรู้ได้ทั้งวิธีการทำอาหารที่ง่ายใครบอกอาหารทำยาก
ค่ะ
ก็เปิดรายการยอดเชฟไทยดูนะครับแล้วก็มาพบกันใหม่กับคุณพุทธในโอกาสที่คุณพุทธมีเมนูใหม่ๆวันนี้ขอบคุณคุณพุทธมาก
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะเชฟขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแล้วก็ลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้า สิบโมงเช้าทาง YouTube กับ Facebook ยอดเชฟไทยครับวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราสุดยอดสุดยอด